ค่ะเนี่ยเราก็มาวัดนะคะ เอาปลาหมึกของแม่ FC แม่น้องชมพู่มาถวายพระนะคะ ปลาหมึกห้าถุง เมื่อวานก็ลืมว่าเป็นของใครมั่งนะคะนี่หนูทำอันนี้ไปวัดภูหลวงนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงาน อันนี้วัดภูพระเอกนะคะแต่ทำอยู่วัด ไปถวายกันนะคะ ฝนตกเมื่อคืน ตกแฮงอยู่บ่ฮู้ประสาน ฝน รับพรกันนะคะแม่
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ อันนี้เอาไปนี่ ค่ะ ถ้าบุญเรามีเราก็ได้ อันนี้ไม่รู้ว่าแม่คนไหนเอามานะ เมื่อวานน้องดิ้งเอาลงมาให้ห้าถุงนะคะ ก็เลยเอาไว้บ้านเราสอง เอาไปภูหลวงสามถุงปะเข้ามาลูก ได้อะไรมา
มะเขือ
ออมบางเหรอ
บางส่งให้ลูกแล้วจ้ะ
เอ้านึกว่าออมวัด
ให้คนไกลแล้ว
เออออกไปออกไปอย่าเข้ามาลูก เดี๋ยวมีก๊อกละสองประการ ปลาหมึกทอดอีก
จ้า ทอดปลาหมึกด้วยกับตำมะละกอจ้า
คนมาวัดเยอะอยู่ ยายพา คนวัดนะนี่ จัดกับข้าว ยายพามาแต่เช้าเลย จัดโต๊ะกับข้าว ยายพามาแต่เช้าเลย กับข้าวเราก็เรื่อยๆ ทยอยมานะ สาธุบุญกับยายพานะ หนูก็จะได้กลับบ้านแล้ว ยายเวิร์น <laughs> วันนี้ได้ไปเทคานวัด คุณหมอตุ้ยอยู่โน่น วันนี้ฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตก ตี 3 บ่ โอ๊ย ตี 3 หรือเท่าไหร่ กี่ทุ่มนะ เมื่อคืน ตี 3 5 ทุ่ม 6 ทุ่มหรือเปล่า ประมาณนี้นะ ฝนตกเมื่อคืน ไปกลับบ้านลูกไป ไปตากผ้าก่อน ค่ะ กลับบ้านก่อนเนอะ สาธุบุญกับแม่แม่ FC นะคะ ที่น้องดิ้งเอาลงมาเมื่อวาน ไม่รู้เป็นของแม่รอนหรือของใครนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ หนูก็ได้เอามาถวายวัดแล้ว กลับแล้วค่ะ ให้เขาเอาไปวัดภูหลวง ภูผาแอก ภูผาแอกก็จะทอดอยู่วัดเรานะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ นี่ซ่อมแล้วรถเรา เปลี่ยนยางใหญ่ด้วย แล้วก็เมื่อกี้เปลี่ยนยาง เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อีกรอบสองนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่กับท่อไอเสียมันดังเกินค่ะ ขอบคุณแม่ภาชยาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สมุนหนูโตแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ